ไม่อาจารย์หัวล่อไปเลยว่าโยน ถ้าไม่รวมค่าส่งเคอรี่ก็ตกประมาณ500-600 บาท
พวกเราจำเรื่องราวในวันนั้นได้ไหม
แล้วก็ให้พิต้าจ่ายค่าเทอมต่อ ตั้มวะ
เนี่ยไอ้นิว มันนี่แหละครับ เป็นเจ้าพ่อแห่งความเนียบ ทั้งความเป๊ะ ความละเอียดต้องยกให้มันคนเนี้ยคนเดียว แม้กระทั่งการทดลอง เฮ้ย ใจเกือบขาด ส่วนผู้หญิงข้างนิวเหรอครับก้าวชยา เรียนดีบรรยายเก่ง ในเรื่องตอบคำถามนี่แหละครับ ถูกทุกข้อ ส่วนไอ้คนเนี้ย มันชื่อต้า นอนได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะคาบเช้าหรือคาบบ่าย นอนได้หมดเลยครับ แต่เห็นมันอย่างเนี้ย กิจกรรมอ่ะโคตรสุดยอด
สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอบวิธีการหว่านแหนะครับ หลังจากที่อาจารย์ได้สอนขั้นตอนอะไรต่างๆพวกเราไปแล้วนะครับ ใครจะอาสาหว่านแหก่อนครับ ครับ เชิญครับ ผ่าน
ตัวแค่เนี้ยเอาแรงมาจากไหนวะ แต่ในครั้งนั้น ที่เพื่อนผมถูกอาจารย์เรียกไปตำหนิ มันก็กลายเป็นอีกคนเลยครับ ก็ในก้าวเนี่ยแหละครับที่คอยติวช่วยสอนในสิ่งที่มันไม่เข้าใจ ส่วนคนเนี้ย พวกผมเรียกมันว่าเจ๊ตูน เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะเจ๊แกจะเป็นคนแรกที่เข้าไปหาอาจารย์ขอโอกาสให้กับเพื่อน และนอกจากนั้นเจ๊แกเนี่ยยังคอยให้คำปรึกษาไม่ว่าเพื่อนจะเกิดปัญหาอะไร รวมถึง คอยเอาใจใส่ที่แคร์เพื่อนอยู่เสมอ และแม้กระทั่งเรื่องนั้นก็เหมือนกัน ผมยังจำไม่เคยลืม
พวกมึงวิ่งเกิน3 นาทีปะวะ 4 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้
เนี่ยแหละครับผมเอง ผมเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ถึงแม้บางครั้งมันจะว่าให้ผม ผมก็ไม่เคยโกรธพวกมันเลยนะครับ เพราะอะไรเหรอ สิ่งนี้ไงครับ มิตรภาพ และในวันนี้ความสุขครั้งวันๆก็หวนกลับมาอีกครั้ง และเจ๊คนที่คอยให้คำปรึกษา คอยช่วยเหลือพวกเรา รู้ไหมครับ เจ๊เขาอะเป็นถึงคนให้คำปรึกษาคำแนะนำทางด้านการประมง ส่วนคนข้างเจ๊เนี่ย คนที่เรียนเก่ง ที่คอยสอนคอยติวพวกเรา ตอนเนี้ย เขาเป็นถึงอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยเลย ส่วนคนที่ดูจะเจ้าระเบียบทำอะไรก็ช้าช้า เขาเป็นถึงนักวิจัยทางประมงเลยนะครับ และผู้ชายคนที่ไม่ค่อยสนใจเรียน เน้นแต่กิจกรรม โห เขาเป็นถึงข้าราชการรับใช้แผ่นดินไทยเลยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเนี่ย ส่วนผมนี่เหรอ <laughs> เจ้าของฟาร์มกุ้งครับ จริงๆแล้วพวกเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาศึกษาในสถานที่แห่งนี้ พวกผมจะถูกสอนอยู่เสมอว่า แรงของปลาอยู่ที่หาง แรงของคนอยู่ที่ใจ ซึ่งประโยคนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกผมและอีกหลายคนในคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำไม่เคยลืมสิ่งเหล่านั้นเลย นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่อยากบอกให้กับพวกคุณเข้ามาสัมผัสเอง